พับแล้วยังบางกว่าอีก เราเรียกสิ่งนี้ว่าหน้าเต็มฝาค่ะ <laughs> นางฉลาด
A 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 O.
อย่างที่หลาย ๆ คนจะได้เห็นนะคะว่าตอนนี้ตัวเลือกของการซื้อสมาร์ทโฟนคุณก็คือโทรศัพท์มือถือแบบจอไม่พับ และโทรศัพท์มือถือแบบจอพับ จอพับเนี่ยก็คลี่ออกมาได้ทั้งแนวตั้ง แล้วก็กางออกมาเป็นแบบแนวนอน รวมไปถึงในยุคนี้ก็เริ่มมีการพับสามทบให้เห็น ในการเปิดตัวรอบนี้สมาร์ทโฟนจอพับจาก Samsung ตามนัดค่ะ ปีนี้เล่นใหญ่ออกมาพร้อมกัน สาม รุ่นด้วยกัน รุ่นปกติที่ออกอยู่แล้วทุกปีก็คือ Galaxy Z Fold รุ่น เจ็ด แล้วนะคะรวมไปถึง Galaxy Z Flip เจ็ด แต่แอบมีรุ่นน้องพกมาอีกหนึ่งตัวคือ Galaxy Z Flip เจ็ด เอฟ อี คลิปนี้มาดูกันว่าคุณเหมาะกับพับตัวไหนบ้างหรือเปล่า ก่อนที่ซีจะพูดแยกย่อยลงไปแบบแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ย ต้องยืนยันก่อนว่าฟีเจอร์ที่เคยมีใน Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Series อย่าง Galaxy AI ก็คือยุคนี้ไม่มีใครไม่พูดถึง AI นะคะ เขามีมาให้ใช้เหมือนเช่นเคยอย่าง Gemini Live ที่สามารถ call คุยกับ AI ได้ การเปิดกล้อง การเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันต่างๆ ใช้ได้เหมือนกันเลยค่ะ หรือจะเป็นฟีเจอร์ Now Brief ที่สรุปข้อมูลสำคัญประจำวันเช้าเย็น ฟีเจอร์ Audio Eraser ใช้ลบเสียงรบกวนในวิดีโอ รวมไปถึงฟีเจอร์ Galaxy AI อื่นๆที่เคยได้ แต่มันจะดีขึ้นกับจอพับหรือว่า Flex Mode ยังไงมากขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ก่อนอื่นต้องถามคุณกลับก่อนเป็นเหมือน checklist ค่ะว่าคุณเหมาะกับมือถือนี้หรือเปล่าคุณใช้งานตามนี้หรือเปล่า ข้อที่หนึ่ง มีการใช้งานเปิดหลาย ๆ แอปพร้อมกันเปิดเว็บเบราว์เซอร์ฉ่ำเลยโหหลากหลายหน้าต่าง อันที่สอง ต้องการการอ่านเนื้อหา อ่านหนังสือหน้าจอใหญ่ๆเอออันที่สามคือใช้แท็บเล็ตอยู่ แต่ก็ขี้เกียจพกแท็บเล็ตแล้วนะป่ะเออข้อที่สี่ค่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้ S Pen แล้ว ถ้าคุณ checklist ทั้งสี่ข้อนี้ตอบว่าใช่เกินสองข้อ คุณเริ่มเหมาะกับตัวแรกค่ะ Galaxy Z Fold เจ็ด ตัวนี้แล้วล่ะค่ะ เพราะถ้าคุณต้องการใช้ S Pen เสียใจด้วยนะคะ Galaxy Z Fold เจ็ด ไม่รองรับปากกาของ Samsung อีกต่อไปแล้ว ถ้ายังอยากใช้ปากกาอยู่กับรุ่น Z Fold หก ต่อไปนะคะ Samsung ก็รู้ว่าจุดที่คนเรียกร้องเกี่ยวกับ Z Fold มากเลยก็คือ อยากให้พับแล้วบางลงไปได้อีก รุ่นก่อนผู้ซื้อต้องเลือกไง อยากได้บาง อยากได้เบา ก็ต้องซื้อสมาร์ทโฟนรุ่นปกติ อยากได้จอใหญ่พับได้ หนาหน่อยหนักหน่อยโอเค แต่ตอนนี้ถ้าคุณอยากได้มือถือพับได้จอใหญ่ คุณไม่ต้องเลือกแล้วค่ะ บางแค่ สี่จุดสอง มิลเองค่ะ เนี่ยนะคะ เอส ยี่สิบห้า Ultra เนี่ยนะคะ Galaxy Z Fold เจ็ด ดูนี่นะ <laughs> พับแล้วยังบางกว่าอีก บางกว่าแท็บเล็ตอีกจ้ะ แล้วก็หนักประมาณ สองร้อยสิบหก กรัมเนี่ยนะคะ ก็พูดในมุมของผู้ใช้ก็แล้วกันนะคะ หลายคนที่ซีเจอแล้วเขาใช้แบบ Galaxy ตัว Z Fold สิ่งสำคัญสำหรับผู้ใช้นอกจากเครื่องบางก็คือจอต้องใหญ่ๆ ตุ๊บๆ เต็มตา Samsung เลยเพิ่มขนาดหน้าจอทั้ง สอง จอเลย คือจอนอกเนี่ยนะคะ จะใหญ่อยู่ประมาณ หกจุดห้า นิ้ว ใหญ่แบบสมาร์ทโฟนปกติเลย ส่วนจอด้านในนะคะ ใหญ่ขึ้นเป็น แปด นิ้ว ตัวนี้ก็จะใหญ่เทียบเท่ากันนะคะกับ iPad mini แต่บางกว่า ซึ่งถ้าเราเป็นคนที่มีข้อมูลเยอะที่ต้องดูพร้อมกัน จอใหญ่แบบนี้ก็คือสะดวกแล้วก็เหมาะดีค่ะ แต่สังเกตจอที่ด้านในนะคะ คุณเห็นอะไรไหมคะ นี่ค่ะ รูกล้องกลับมาอีกแล้ว หลังจากที่รุ่นก่อนใช้เป็นกล้องซ่อนอยู่ใต้จอนะคะ ส่วนตัว ซี ซี รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แบบ feel มากถึงขั้นเกะกะตาอะไรมากนะ Samsung บอกว่าเขาบอกว่าผู้ใช้บ่นค่ะ ว่ากล้องใต้จอเนี่ยดูแล้วแบบไม่ค่อยชัด เวลาประชุมออนไลน์แล้วเนี่ย feel ไม่ค่อยดี ภาพไม่ดี รุ่นนี้นะคะอย่างที่ซีใช้ถ่ายอยู่ตรงนี้นะคะ คือกล้องปกติอะความชัดปรับจาก สี่ ล้านพิกเซล ตอนนี้เป็น สิบ ล้านพิกเซล ยังไงไหนเล่า ยังไงไหนไม่ชัดตรงไหน ตรงไหนเรียกไม่ชัด สิบ ล้านพิกเซลนี่คือ กล้องในนี่คือชัดเลยนะ ส่วนกล้องหลังค่ะ คราวนี้กล้องหลักของตัว Galaxy Z Fold เจ็ด นะคะ คือไม่ได้ด้อยไปกว่า Galaxy S ตัวท็อปเลยนะคะ ให้มา สองร้อย ล้านพิกเซลเหมือนกันนี่ โอ้โหโอ้ยโอ้ยสองร้อย ล้านพิกเซล <laughs> มันไม่ฆ่าเราใช่ไหม <laughs> เอาเป็นว่าคุณภาพก็ตามที่ซีโชว์ตัวอย่างให้ดูตรงนี้เลยนะคะ เห็นคุณภาพนั้นไหม มันชัดแจ๋วเลยเห็นไหมคะ อืม โอเคนะคะ เพียงแต่เรื่องของกล้องซูม อันนี้ยังต้องยอมไปที่ Galaxy S Ultra เขาค่ะ เขาก็ไม่ให้มาทั้งหมดนะคะ ถึงมันจะชัด แต่มันไม่ได้ซูมฉ่ำได้เหมือน Ultra จ้ะ อีกนิดนะลูก อีกนิด สำหรับตัว Galaxy Z Fold เจ็ด ตัวนี้นะคะ ชิปเซ็ตที่ให้มาข้างในเนี่ย มันยังคงเป็น Snapdragon แปด Elite ก็น่าจะเหมือนกับที่มีในตัว Galaxy ตัว S ซึ่งความจุแรมที่เขาให้มาเนี่ยนะคะ อยู่ที่ สิบสอง กิก แล้วก็ สิบหก กิก ที่จะอยู่ในรุ่น หนึ่ง เทราไบต์เท่านั้นนะคะ Samsung Galaxy Z Fold เจ็ด จะมีให้เลือก สาม สีด้วยกัน คือ Silver Shadow Blue Shadow แล้วก็ Jet Black แล้วก็จะมีสีออนไลน์ที่เป็นสีพิเศษก็คือมิ้นท์อ่อนๆนะคะ สีมิ้นท์อ่อนๆซีว่าก็อาจจะคล้ายๆกับรุ่นก่อนหน้าเล็กน้อยค่ะ แต่สำหรับคนที่ชอบสีมิ้นท์แบบอุ้งมากค่ะ
สำหรับ Galaxy Z Fold เจ็ด บางอย่างเดียวคงไม่พอค่ะ ให้ทุกการพับเนี่ยได้รับการปกป้องอย่างมั่นใจ
วันนี้มาถึงเกาหลีก็ต้องมาดู Full Experience Store แห่งแรกที่ครบที่สุดของ CASETiFY กันหน่อย ที่ประสานเทคโนโลยีกับศิลปะ ตั้งอยู่ที่โดซานย่านสุดฮิตในโซล พื้นที่หมื่นตารางฟุตจุกๆ เน้น Show Your Colors ให้แสดงตัวตนเต็มที่ไปเลย
นี่ นี่คือ CASETiFY Impact Magnetic Case ค่ะ คือตัวดีไซน์อ่ะ มันก็เป็นกรอบที่ดูบางเบาดีนะคะ แล้วก็ลายนี้เป็นลาย popular ที่สุดในเกาหลีด้วยค่ะ นี่ ตั้งแต่ตัวกรอบเลยรวมไปถึงกล้องที่โดออกมาพอสมควรนะคะ จะได้รับการปกป้องจากตัวขอบแบบนี้เลยค่ะ สังเกตว่าตัวขอบใหม่เลยนะ มีการแบบว่า slider อยู่ตรงนี้เห็นไหม คือในความ CASETiFY อ่ะเราจะเลือกลายได้มากมายอยู่แล้วนะคะ เราก็จะสามารถเปลี่ยน skin เปลี่ยนเคสให้มือถือไปได้เลยทุกวัน
แล้วเคสรุ่น Impact ก็ดีไซน์ให้ทนการตกกระแทกได้ถึง หกจุดหก ฟุตหรือราว สอง เมตร มีขอบเคสป้องกันคลุมไปถึงด้านหน้าจอด้วยค่ะ
มาดู CASETiFY Impact Magnetic Case ของ Samsung Galaxy Z Flip เจ็ด กันบ้างดีกว่าค่ะ แน่นอนว่าดีไซน์จะต้องเปลี่ยนไปเพราะว่ารับกับจอใหญ่ด้านนอกของตัวโทรศัพท์มือถือค่ะ
เห็นจอชัดๆ เคลียร์ๆแล้วขอบ signature ของ CASETiFY ไปอยู่ที่ขอบเคสแทนแบบนี้ก็ดูลงตัวไปอีกแบบ แน่นอนว่าเคส Impact Magnetic ของ Galaxy Z Flip เจ็ด ก็มีฟีเจอร์เหมือนของ Galaxy Z Fold เจ็ดละค่ะ คือปกป้องโทรศัพท์จากการตกกระแทกได้สูงสุด สอง เมตร และทั้ง สอง เคสทั้ง Flip แล้วก็ Fold พร้อมวงแหวนแม่เหล็กด้านหลังมาให้ทำให้ใช้อุปกรณ์ MagSafe ได้หมด แม้ Samsung ไม่ได้ใส่วงแหวนแม่เหล็กมาให้ในตัวค่ะ ด้วยความที่ Galaxy Z Flip เป็นมือถือสายแฟร์ CASETiFY มีตัวเลือกเคสให้เยอะมาก ทั้งเคสเปล่า เคสลายพิมพ์สวยๆ ให้คุณเลือก skin ให้มือถือได้ทุกวัน และก็ยังมีaccessory ให้เลือกเพียบ ทั้งห่วงคล้องมือหรือพวงกุญแจ
ดูนี่น่ารักมากๆซีชอบมากเลยค่ะ ตอบโจทย์ Gen Z สุดๆ เลยนะคะ มีสายห้อยตะมุงตะมิงซีเห็นหลายๆ คนที่ใช้ Samsung Galaxy Z Flip รุ่นก่อนหน้า ก็มักจะมีแบบว่าอะไรแบบอยู่ข้างๆ เวลาโทรศัพท์ เวลาแบบถ่ายติดตอนเราโทรอยู่ มันมีความแบบว่า bling bling น่ารักน่ารักค่ะ นี่นะคะ มีตัว Snappy แปะได้ด้วยนะคะตรงเคส คือเรื่องเคสเป็นอะไรที่เลือกให้กันยากมากเลย บางคนก็ชอบแบบเรียบๆ บางคนก็ชอบแบบฟรุ้งฟริ้งนะคะ คุณสามารถไปเลือกแบบเคสแล้วก็ accessory ได้เองนะคะที่ casetify dot com slash ceemeagain เพราะว่าถ้าเกิดเข้าไปที่ลิงก์ซีนี้จะมีส่วนลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยค่ะ ไม่เอาก็แล้วแต่ <laughs>
ซีมาพูดถึงเรื่องของการถามตอบเรื่อง Galaxy Z Flip เจ็ด กันบ้างดีกว่า ทุกคนจะต้องตอบคำถามซีสักสี่ข้อค่ะ ว่าคุณเหมาะกับมือถือเครื่องนี้ไหม เรื่องแรก คุณอยากได้มือถือที่มีลูกเล่นต่างจากมือถือปกติหรือเปล่า ตั้งมือถือบนโต๊ะสามารถถ่ายได้ เออ มีมุมมองที่แตกต่างน่าสนใจไม่ได้อยากพกอุปกรณ์เสริมหลาย ๆ ตัว สอง อยากได้มือถือตัวเล็ก ๆ พับใส่กระเป๋ามือถือเล็ก ๆ ของคุณใช่หรือเปล่า ถ้าเป็นคนสายแฟร์จะรู้ว่ากระเป๋าผู้หญิงก็เล็กมากเลยนะคะ สาม คุณอยากสนุกกับการกางออกเพื่อใช้งานแล้วก็พับเก็บแบบนี้ใช่หรือไม่ และข้อ สี่ คุณอยากได้กล้องเซลฟี่ที่ชัดระดับเดียวกับกล้องหลังก็คือใช้กล้องหลังเป็นกล้องหลักใช่หรือไม่ พร้อมกับตัวจอที่สามารถมองเห็นตัวเองได้เต็มฝาแบบนี้ค่ะ ถ้าตอบว่าใช่เกิน สอง ข้อ แปลว่าคุณเนี่ยอาจจะเหมาะกับ Galaxy Z Flip เจ็ด ตัวนี้ ปีนี้ Samsung ก็คือออกรุ่น Z Flip เจ็ด มา สอง รุ่นด้วยกัน คือ Z Flip เจ็ด แล้วก็ Z Flip เจ็ด FE เล่าตัวพี่ก่อนละกัน เพราะตัวนี้สเปคเต็มที่สุดเลยค่ะ สิ่งที่ว้าวที่สุดใน Galaxy Z Flip เจ็ด ก็คือจอนอก สุดชัดเต็ม จอนอกตัวนี้ขนาดใหญ่ สี่จุดหนึ่ง นิ้ว ใหญ่จอเต็มผืนแบบนี้ เดี๋ยวซีทำอะไรให้ดูนะคะ ถ้าซีถ่ายภาพตัวเองค่ะ ซัวอ่า เราเรียกสิ่งนี้ว่าหน้าเต็มฝาค่ะ <laughs> เอาเป็นว่ากล้องหลังคือตัวกล้องหลักทำให้ภาพที่เราอยากเห็นมันอาจจะไม่ใช่ภาพเราก็ได้มันอาจจะเป็นภาพเราถ่ายคู่กับแบบว่าความติ่งไงเออแบบดาราที่เราชื่นชอบหรือแฟนเราเองอยากเห็นหน้าทุกวัน หรือน้องหมาน้องแมวที่ทำให้เรามีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปเนี่ยคือแบบไม่ต้องซื้อเคสที่เป็นรูปภาพอีกต่อไปถ่ายแล้วก็อยู่บนเคสแบบนี้เลยนะคะ จะว่าไปแล้วมือถือในรุ่นนี้ Z Flip เจ็ด เนี่ยเป็นมือถือหนึ่งจอครึ่งค่ะ เพราะว่าอะไรคะ ก็คือด้านนี้เนี่ยเป็นจอใหญ่เต็มจอ ด้านนี้มีอีกครึ่งจอ เอาเป็นว่าตัวถังมีอยู่น้อยมากมีอยู่แค่นี้เองนะคะ เป็นมือถือหนึ่งจอครึ่งนะคะ จริงๆ จอลักษณะนี้นี่มีคล้ายๆกันก็คือมือถือ Motorola Razr หกสิบ Ultra เป็นจอที่ใหญ่แบบนี้แต่ไม่ทำขายประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากได้อะไรแบบนี้มันก็จะต้องมาเจอกับ Z Flip เจ็ด นี่แหละ ภาพชัดก็คือเป็น Full Preview คือเซลฟี่สวยด้วยกล้อง ห้าสิบ ล้านพิกเซล ใช้เป็นกล้อง Ultra Wide ทำอะไรทำใดๆ ทำง่ายไปหมดเลย ส่วนจอด้านในนะคะ ตอนนี้ก็แอบมีขยายให้เห็น อาจจะรู้สึกหรือไม่รู้สึกก็ได้ คือตอนแรกที่เปิดมาสิก็อืมขยายแล้วหรือ หกจุดเก้า นิ้วค่ะ คือใหญ่ขึ้นประมาณ ศูนย์จุดสอง นิดจุดสอง ก็นับนะคะ ก็อาจจะดูเต็มตามากขึ้นนิดนึงนะคะ บางคนอาจจะไม่รู้สึกว่าเออมันเต็มตามากขึ้น แต่เอาเป็นว่าเขาไปขยายได้อิทธิฤทธิ์จากจอนอกมาสู่จอใน Galaxy Z Flip เจ็ด เนี่ยน้ำหนักเท่าเดิมเลยค่ะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กรัม แต่จอใหญ่ขึ้นก็ไม่ได้เพิ่มให้น้ำหนักหนักขึ้นนะคะ แล้วก็มี สาม สีให้เลือกคือ Blue Shadow Jet Black แล้วก็ Coral Red คำถามหนึ่งของซีก็คือการทำจอใหญ่เต็มฝาหลังแบบนี้ เราจะใช้ประโยชน์กับอะไรได้บ้าง หลายอย่างเหมือนกันไม่ใช่แค่เรื่องของฝาที่เราสามารถมีรูปเต็มฝาได้ขนาดนี้นะคะ แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้ซีได้ทำการลองการเขียนโน้ตหรือการพิมพ์โน้ตแบบว่าอ๋อเราเจอข่าวเรื่องนี้เราเจอหัวข้อข่าวเรื่องนี้ใช่ปะแล้วรู้สึกว่าโอเคเรามีการจดโน้ตเอาไว้พิมพ์พิมพ์พิมพ์แล้วก็อาจจะอยากเดือบสคริปต์นิดนึงนะคะ ก็แอบวางไว้เป็น prompter เล็กๆของตัวเองเลยกันแบบว่าเฮ้ยมีอารมณ์สไลด์สไลด์เออนี่นี่นี่สไลด์ดูตรงฝาหลังจ้าเออแบบนี้นะคะ แล้วก็บ่อยมากที่ซีจะต้องดูปฏิทินตลอดเวลาว่าเออเราหมายถึงเรื่องไหนกันนะคะ พอมาอยู่ที่ตรงนี้ก็สะดวกมากขึ้นอีกเยอะเพราะว่าจอใหญ่มากจริงๆก็ได้ใช้ประโยชน์นะของครึ่งฝานี้ได้ดี อีกอันนึงก็เลยได้ลองใช้ฟีเจอร์ Translate กับ Flex Mode จริงๆ Samsung ดูแล้วก็ไม่ได้ขยายความ Flex Mode เพราะว่าขยายความ Flex Mode มาหลายรุ่นมากๆแล้ว แต่ว่าส่วนตัวซีแล้วจะบอกว่า Translator ที่เป็น Mode Interpreter แจ่มมากเลยค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวซีจะลองเปิดให้ดูนะคะ เห็นปะฉันอยากจะลองดูว่าถ้าฉันพูดภาษาไทย แล้วก็อยากจะไปพูดถึง quality ของแบบคอนเทนต์ที่กำลังทำอยู่ แล้วก็คือพูดอยู่กับฝรั่งไง ก็อยากจะรู้ว่ามันแปลแบบไทยคำอังกฤษคำตาม feel แบบว่าดัดจริตเล็กน้อยอย่างเงี้ย ออกมารู้เรื่องหรือเปล่า
I want to see if I speak Thai and talk about the quality of the content I'm working on, and that is talking to foreigners. I want to know if it translates in Thai, English, and a slightly peculiar way, and if it makes sense.
นางฉลาด คือเมื่อกี้ซีพูดคำว่าฝรั่ง มันก็แปลว่ามันไม่ได้แปลเป็นกัวว่า <laughs> มันแปลว่า foreigners เห็นป่ะ แล้วก็คือแบบเออฉันแบบพูดแบบออกมาดัดจริต peculiar way อ๋อ ดูมีการเลือกใช้คำศัพท์ sense มันค่อนข้างดี แต่สังเกตอะไรปะ จอเต็มตาด้านหลัง มันให้ feel ที่มันจะเป็นเครื่องมือในการนั่งคุยกันจริงๆจังๆได้ดีขึ้นเยอะมาก เพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ย เราอาจจะอาศัยแบบตัวลำโพงในการแบบคุยกันแล้วมันก็พูดไปพูดมาแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่พอจอชัดๆแบบนี้สะดวกซีมีความรู้สึกตั้งแต่เห็นจอนี้จอครั้งแรกเนี่ยรีบกดแบบว่า <laughs> ฟีเจอร์ translate มาลองใช้ดูเลย เพราะว่าเดือดร้อนมากเวลาเดินทางต่างประเทศที่แบบไปประเทศจีนพูดไม่ได้เลยอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะอ่ะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เหมือนเอาเรื่องเก่ามาเล่าใหม่ เพราะว่ารอบนี้เนี่ยมันก็เป็น AI ยกแพ็คที่เหมือนกับ Galaxy Ultra ไม่ได้แบบมีอะไรที่ดัดแปลง หรือมีการเล่าใหม่อะไรที่เพิ่มเติมมากนักที่ทำให้รู้สึกตื่นตากับ AI เพียงว่าการปรับตัวฮาร์ดแวร์ของเขาหรือการ redesign เนี่ยมันก็มีผลทำให้เราใช้เรื่องเดิมได้สนุกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็กรุบกริบกันไปนะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะสำหรับ Galaxy Z Flip เจ็ด เอฟ อี ตัวนี้ตอนทำออกมาพูดตรงๆว่ามีความงงเหมือนกันว่า เอ๊ะทำไมเราต้องเลือกเป็น Flip เจ็ด เอฟ อี ทำไมเราไม่เลือกเป็น Flip หก ไปเลย เพราะว่าตัวนี้จริงๆเขาเอามา positioning ความเป็น Flip เจ็ด ราคาย่อมเยานึกออกไหมดีไซน์ก็จะเหมือน Flip หก เลยค่ะทุกคน นี่เหมือน Flip หก ในรุ่นปีที่จอนอกยังไม่ได้เต็มนะคะ ก็จะเห็นนี่นะคะปึ๊บ นี่จอนอกแบบนี้ขนาด สามจุดสี่ นิ้ว ส่วนจอด้านในเท่าเดิม หกจุดเจ็ด นิ้วแบบนี้ตัวนี้เป็น เอฟ อี นะคะ ตัวนี้คือ Flip เจ็ด จะให้ชิป Exynos สองพันห้าร้อย ในขณะที่ Samsung Galaxy Z Flip เจ็ด เอฟ อี Chipset นะคะ จะเป็น Exynos สองพันสี่ร้อย ค่ะ ตัวนี้ใจร้ายอะ <laughs> ทำไมตัวนี้ดูเป็นรุ่นเก่าไปเลยอะ รุ่น เอฟ อี จะมีให้เลือก สอง สีด้วยกัน เบเบเลยค่ะ ขาวกับดำเท่านั้นเลยนะคะ แล้วถ้าถามสิว่าใน สอง รุ่นนี้เราจะเลือกอะไรดี คือถ้าอยากถือเรารู้ว่าใหม่ แค่เห็นก็คือเก๋เลยไม่เกี่ยงราคา ตอบไปค่ะ Galaxy Z Flip เจ็ด เพราะว่าถ้าอยากได้แบบว่าจอเต็มตาฟีเจอร์ใหม่ๆ อยากใช้อะไรเก๋ๆนะคะถ่ายเห็นตัวเองชัดๆ เอออย่างนี้นะคะ ตอบโจทย์แน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้แค่พับได้ โอเค ราคาไม่แรง ไม่ต้องสเปคจัดเต็มมากขนาดนั้นก็ได้ ก็ไปที่ Z Flip เจ็ด เอฟ อี ได้เลยค่ะ ไม่ได้มีสเปคอะไรที่หวือหวามากนัก แต่ก็พอใช้งานสำหรับหลายๆคน ใครเลือกตัวไหนก็คอมเมนต์บอกซีกันได้นะคะ